อันนี้เห็ดละโงก อันไหนตัวละสามร้อยกิโลละสามร้อย
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแม่ถือไว้ก่อนเด้อ
ถ้าเกิดหนูขอซื้อจะขายให้หนูไหมคะ
ขายขายขาย อันนี้เห็ดไข่นี่
ลงมาเนี่ย
เพิ่งลงมาเพราะว่าคนเยอะ
เห็ดอะไรคะ เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งหวาน
มีแบบเห็ดเบื่อเห็ดอะไรอย่างงี้ไหม
กิโลละสี่ร้อยบาท
ในแม่เห็ดไข่
เห็ดละโงกเห็ดก็
นี่แม่ <laughs> เอาไปกินหรือเอาไปขายครับนี่
เอาไปกิน
เดี๋ยวได้แม่ คือจังเห็ดฟางนี่ป่ะแม่
จ้ะไข่เล็กมัน
อืม
ต้องเดินกลับบ้านอีกเหรอคะ
กันฮะ มึงมึง มาทำอะไรอ่ะ
แต่อยากลงคำค่อยลงคำ
นางบุญมีนามสกุลค่ะ
บุญดงค่ะ
พรมดง อายุเท่าไหร่คะหกสิบห้าหกสิบห้าปีชาวบ้าน
คำปากดาวค่ะ
เออมองแก้วว่าเปียบ้านไหนอยู่หันละ
อยากได้เห็นไหมเนี่ย
อืม
ไม่ค่ะ ไม่ได้ไปทุกวัน
คือยังไงเราถึงรู้ว่ามันมีเห็ดนะเราถึงได้ไป
เพื่อนบ้านเขาได้มาจ้ะ
อ๋อเราเห็นเพื่อนบ้านเขาเก็บมาแล้วเขาได้
จ้าจ้า
เราก็เลยไปบ้าง
ค่ะ
แล้วแล้วกับปริมาณที่เราได้มาเนี่ยคือเราจะเอาไปเอาไปกินเองหรือว่าไปขายคะ
ไปกินค่ะ
แล้วในหมู่บ้านเราอ่ะมีคนเก็บเห็ดเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
ส่วนใหญ่คือเก็บมากินเองหรือขาย
กินเองค่ะแต่บ้านอื่นอ่ะไม่รู้เข้าไปทำอะไรมั่งค่ะเยอะ
อะไรบ้างครับแม่
เห็ดอะไรบ้างคะยาย
เห็ดตะไคร้ เห็ดละโงก
ค่ะ
แล้วก็เห็ดแดง
เอาไปทำเมนูอะไรกินนะครับพวกนี้
นึ่งก็ได้ค่ะ ยำก็ได้ค่ะ
แกงต้ม
จ้ะจ้ะ
ถ้าขายเนี่ยประมาณกิโลละเท่าไหร่คะเนี่ย
กิโลละไม่ กิโลละแปดสิบบาท
แปดสิบบาทเอง
ถ้าถ้าดอกเสียโทษนะจ๊ะ ไข่มันน่ะกิโลละสามร้อย จ้ะอย่างเงี้ย